บันทึกเกร็ดประวัติศาสตร์เส้นทางทองคำโลกไว้ในความทรงจำประวัติความเป็นมาของทองคำและความเกี่ยวโยงของกลุ่ม Dragon Family ประวัติความเป็นมาของทองคำของโลกตามสัญญาครับเรื่องนี้สำหรับผู้ที่สนใจเกี่ยวกับสมาคมลับแห่งเอเชีย ที่เป็นเรื่องเล่าขานนะครับราวปี 2013 ผมมีโอกาสได้พบกับบุคคลท่านหนึ่ง เป็นคนไทยที่เป็นลูกหลานของเสด็จพ่อรัชกาลที่ 5 ของเรานี่แหละครับจากที่ติดตามพี่ท่านหนึ่งไปคุยงานเกี่ยวกับเรื่องพันธบัตรยูโรปอ เลยมีโอกาสได้สนทนากันคุยกันไปมาก็รู้ว่าเขาทำงานเคลื่อนไหวร่วมกับ Dragon Family อยู่ด้วยเลยได้ข้อมูลที่เชื่อมโยงกับสิ่งที่เคยอ่านมาจากข้อความต่างมิติและแหล่งที่เกี่ยวข้องกันครับ กับแผนการในระยะยาวที่ดำเนินการกันอยู่เบื้องหลัง โดยเฉพาะบทบาทที่เกี่ยวกับทองคำและการปฏิรูประบบการเงินโลกรวมทั้งสิ่งดีๆที่กำลังมีการประเตรียมไว้สำหรับเปลื้อยนแปลงเหล่านี้ด้วย ท่านนี้รู้แผนการและมีรายละเอียดเชิงปฏิบัติงานด้วยครับ ซึ่งเหมือนตอกย้ำและทำให้ผมเชื่อมั่นถึงอนาคตที่ดีของโลกชัดเจนขึ้น ไม่ใช่จากการอ่านจากอินเทอร์เน็ตเท่านั้น และเหตุการณ์ประวัติศาสตร์เหล่านี้ อาจช่วยให้เราเข้าใจถึงการเชื่อมต่อของเหตุการณ์ที่สำคัญเท่าที่ผมจะปะติดปะต่อเรื่องราวได้นะครับ Dragon Family ในความเป็นจริงก็คือองค์กรที่ดำเนินการระหว่างครอบครัวเก่าแก่ภายในประเทศจีนและไต้หวัน เหนือความแตกแยกทางการเมืองของทั้งสองรัฐบาล พวกเขาทำหน้าที่เพื่อประโยชน์ที่ดีของโลกในการประสานงานอย่างต่อเนื่องกับขององค์กรการเงินระดับโลกโดยเฉพาะธนาคารกลางสหรัฐซึ่งมีคณะกรรมการ 300 คนพวกเขาได้สะสมความมั่งคั่งยิ่งใหญ่มายาวนาน และในทศวรรษที่ผ่านองค์กรของ Dragon Family ซึ่งได้ดำเนินการด้วยความพยายามที่จะมีส่วนร่วมในสินทรัพย์เหล่านั้น เพื่อวัตถุประสงค์ในการช่วยเหลือผู้คนนับพันล้านด้านมนุษยธรรม หลังจากที่มองเห็นการเอาเปรียบมากมายที่เกิดขึ้นของระบบการเงินโลกเก่าเช่นที่ผ่านมา Dragon Family มีประวัติอันยาวนานทีเดียวครับ ถ้าจะเริ่มไล่เรียงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้น ก็เริ่มมาตั้งแต่ในช่วงสงครามกลางเมืองจีนโน้นเลยครับค.ศ. 1927-1950 ในช่วงมีการสู้รบกันระหว่างพรรคก๊กมินตั๋งภายใต้การนำของเจียงไคเชกและพรรคปกครองสาธารณรัฐจีนซึ่งลงเอยด้วยการแอตกออกเป็นสองประเทศ คือสาธารณรัฐจีนบนเกาะไต้หวันกับสาธารณรัฐประชาชนจีนบนแผ่นดินใหญ่ ทองคำถูกแย่งชิงและในที่สุดมันได้กลายเป็นสมบัติของชาติ โดยเฉพาะทางฝั่งของก๊กมินตั๋งที่มาของกลุ่ม Dragon Family พวกเขาได้ขนเอาสมบัติเหล่านั้นกลับไปไต้หวันมากมายมหาศาล นี่คือสมบัติจากวันดิตโบราณของจีน ไต้หวันเป็นประเทศเล็กก็จริงแต่ก็มีอำนาจทางเศรษฐกิจสูงมาก นั่นเป็นเหตุผลหนึ่งที่ประเทศจีนดูเหมือนจะพยายามที่จะเอากลับคืนมาถึงในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองในปี 1938 ขณะนั้นจีนถูกญี่ปุ่นรุกรานและเข้ายึดครองกองทัพญี่ปุ่นได้เข้ามายึดทองคำจาก หลังนำไปเก็บไว้ยังประเทศญี่ปุ่น และยังนำไปซุกซ่อนไว้ที่ประเทศฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย และไทย ส่วนทางจีนก็ได้รวบรวมทองคำทั้งหมดของประเทศ และมองหาแหล่งซุกซ่อนที่ปลอดภัย ทางอิลิทอของสหรัฐเข้ามาเสนอให้ความช่วยเหลือ ดังนั้นทองคำทั้งหมดจึงถูกขนย้ายลงเรือของนาวีสหรัฐรวม 6 ลำส่งไปยังสหรัฐอย่างปลอดภัย องค์กรอาชญากรรม US Federal Reserve ได้ให้สัญญาที่จะคืนทองคำทั้งหมดให้จีนภายใน 60 ปี และได้มอบพันธบัตรให้จีนถือเป็นหลักประกันสำหรับทองคำเหล่านี้ แต่เอาเข้าจริงๆ ทองคำเหล่านั้น พวกเขากลับแอบอ้างสิทธิ พวกเขาปลอมแปลงเอกสารเพื่อบอกว่าพวกเขามีสิทธิในทรัพย์สินเหล่านั้น การควบคุมระดับโลกของธนาคารตะวันตกในปัจจุบัน สามารถตรวจสอบกลับไปยังครอบครัวโรธชิลด์ในการครอบงำธนาคารระหว่างประเทศในช่วงปีแรกของศตวรรษที่ 19 ด้วยกลยุทธ์ระยะยาวของธนาคารที่ได้รับการควบคุมและการจัดหาทองคำทั่วโลกเพื่อรักษาอำนาจผ่านการควบคุมของสกุลเงินทั่วโลก และหลักประกันของตน ทองคำและหนี้ที่เป็นสาระสำคัญของเรื่องนี้ ได้มีการจัดตั้งธนาคารระหว่างประเทศในกรุงบาเซิล สวิตเซอร์ เพื่อควบคุมธนาคารกลางทั้งหมดของประเทศ G7 ทองถูกบันทึกลงในบัญชีกับสหภาพธนาคารของสวิส UBS เขาจึงเป็นผู้ควบคุมกฎทองโลก และเป็นการนำเอาดอลลาร์อิงกับมาตรฐานทองคำ ตามมาด้วยข้อตกลงเบรตตันวูดส์ในปี 1944 และการก่อตั้งกองทุนการเงินระหว่างประเทศ IMF ด้วยระบบเงินกระดาษที่ซ้ำซ้อนทำให้สกุลเงินทั้งโลกได้ถูกตรึงไว้กับทองคำและกองทุนการเงินระหว่างประเทศ ที่ได้รับอำนาจในการที่จะเข้าไปแทรกแซงได้ทันที เมื่อเกิดความไม่สมดุลขององค์การชำระเงิน หรือหนี้ที่เกิดขึ้น ไปจนถึงวงการอุตสาหกรรมการทหาร การควบคุมและการขโมยทรัพยากรไปจากโลก ด้วยความสลับซับซ้อนอย่างยิ่ง ราวยุค 60 ในช่วงของเคนเนดี เขาเป็นคนดีและใสซื่อมาก เขาต้องการจะเปลี่ยนโลกใบนี้ เขาตกลงที่จะทำงานร่วมกับประเทศที่ต้องการสันติภาพ และหาแนวทางที่จะสิ้นสุดสงครามเย็น และเพื่อจะหาเงินทุนในการพัฒนาของทวีปแอฟริกาและเอเชีย ซูการโน แห่งอินโดนีเซีย คอนโทรลเลอร์ M1 ที่กำลังจะร่วมมือกับเคนเนดี โดยนำทองคำเหล่านั้นออกมาใช้ประโยชน์กับโลก ในปี 1963 ประธานาธิบดีจอห์น เอฟ เคนเนดีได้ลงนามในสัญญากับประธานาธิบดีซูการโน เพื่อให้เงินที่จะช่วยให้กรมธนารักษ์ของอเมริกาพิมพ์สกุลเงินของตัวเอง ซึ่งมันเป็นการบ่อนทำลายสิทธิในการพิมพ์สกุลเงินที่จัดขึ้นโดยธนาคารกลางสหรัฐ ซึ่งจากนั้นทั้งเขาและซูการโนก็โดนเก็บ แหล่งข่าวของเพนตากอนบอกว่ารองประธานาธิบดีจอห์นสันมีส่วนในการที่เคนเนดีถูกฆ่า เพราะเคนเนดีจะปิดเฟเดอรัลรีเซิร์ฟเพื่อสิ้นสุดของระบบธนาคารกลางสหรัฐอเมริกา และผลประโยชน์อื่นๆ ของพวกเขา และในวันที่ 15 สิงหาคม 1971 ประธานาธิบดีริชาร์ด นิกสันประกาศว่าสหรัฐอเมริกาจะไม่แปลงดอลลาร์เป็นทองคำในราคาคงที่อีกต่อไป ดังนั้นดอลลาร์จึงละทิ้งมาตรฐานทอง แต่วันนั้นและพิมพ์เงินขึ้นมาจากอากาศโดยไม่มีทองคำหนุนหลีงอได้ตามอำเภอใจในท้ายยุค 70 ต่อ 80 มีการรับรองสถานภาพของรัฐบาลเหมาเจ๋อตุงโดยรัฐบาลสหรัฐ ประธานาธิบดีนิกสันได้เยือนจีนและมีการชักชวนเข้าสู่การค้าโลกตั้งแต่ตอนนั้นรัฐบาลเหมาต้องการให้สหรัฐคืนทองคำที่เก็บไว้ตั้งแต่ปี 1938 แต่รัฐบาลนิกสันยืนยันว่ายังไม่ครบเวลา 60 ปีที่กำหนดแต่ก็มีการคืนให้บางส่วนจนล่วงเลยมาถึงปี 1998 ทางจีนพยายามทวงทองคำทั้งหมดคืนและได้ยื่นฟ้องคณะกรรมการธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาและกล่าวว่าขอให้ส่งมอบทองคำของเรากลับคืนเพราะครบกำหนด 60 ปีแล้วตามสัญญาสมาคมลับแห่งเอเชีย Dragon Family ต้องการทองคำของพวกเขากลับโดยรัฐบาลสหรัฐแพ้และถูกคำสั่งศาลให้ส่งมอบทองคำคืนแก่จีนกำหนดในวันที่ 12 กันยายน 2001 แต่ขั้นตอนวิธีการการส่งมอบทองคืนนั้นอยู่ในการดำเนินการของ Cantor Fitzgerald Security ซึ่งเป็นบริษัทนายหน้ามีออฟฟิศอยู่ที่ World Trade Center ตึกฝั่งเหนือโดยที่ทองคำทั้งหมดที่จะส่งมอบอยู่ชั้นใต้ดินของอาคารเดียวกันนั้นแต่ทางสมาคมลับของตะวันตกกลับขนทองคำหลบหนีไปและระเบิดตึก World Trade ทิ้งเพื่อจะไม่ส่งทองคำกลับเหตุการณ์ 9/11 ที่ World Trade Center พนักงานทั้งหมด 600 คนของ Cantor Fitzgerald Security ซึ่งทำงานอยู่ในวันนั้นตายหมดทองคำที่อยู่ชั้นใต้ดินทั้งหมดหายลึกลับไม่มีใครรู้มีหลายทฤษฎีที่พูดถึงว่าทองถูกขนทางรถไฟไปแคลิฟอร์เนียแล้วต่อทางเรือเพื่อส่งไปซุกซ่อนที่ปารากวัยในปี 2009 นักธุรกิจญี่ปุ่น2คนถูกจับขณะข้ามแดนจากอิตาลีไปยังสวิตเซอร์แลนด์โดยมีพันธบัตรสหรัฐเงิน 1.5 พันล้านที่ออกโดยกระทรวงการคลังสหรัฐในปี 1934 ไม่มีการสรุปว่าพันธบัตรนี้แท้หรือปลอมแปลงกระทรวงการคลังสหรัฐปฏิเสธที่จะตรวจสอบพันธบัตรนี้หรือแม้แต่จะออกความเห็นนักธุรกิจทั้งสองถูกรัฐบาลอิตาลีปล่อยตัวและหายตัวไปในที่สุดพันธบัตรนั้นไม่ว่าจะแท้หรือไม่มันได้ถูกกระทรวงการคลังสหรัฐยึดเอาไปทำให้มีผู้นำเรื่องฟ้องสู่ศาล US Federal Court หลายคดีที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้แต่คดีเหล่านี้ถูกดองเรื่องไว้ซึ่งมีความจริงค่อยๆถูกเปิดเผยออกมาเรื่อยๆสู่สาธารณะในช่วงหลายปีมานี้ Dragon Family เริ่มเป็นที่รู้จักอย่างเปิดเผยต่อสาธารณะจริงๆในช่วงในปี 2009 ในคดีที่กลายเป็นข่าวดังโด่งดังเกิดขึ้นมีบอนด์จำนวนมากหายไปจากอเมริกาซึ่งมันเป็นสินทรัพย์ของ Dragon Family ซึ่งในตอนนั้นนายนีลคีนันได้รับความไว้วางใจให้เป็นตัวแทนของกลุ่ม Dragon Family ในการติดตามตราสารที่ถูกขโมยไปเพื่อการตัดสินลงโทษและชำระค่าใช้จ่ายในหลายศาลพร้อมกับเรียกร้องให้มีการตรวจสอบการทุจริตการละเมิดสัญญาและละเมิดกฎหมายต่างประเทศรวมทั้งการออกหมายจับ Federal Reserve ตามกฎหมายเหตุการณ์นั้นๆทำให้ผู้คนทั่วโลกให้ความสนใจว่าใครกันหนอที่เป็นเจ้าของสินทรัพย์มากมายถึงขนาดนี้สรุปไอ สงครามโลกครั้งที่ 2 ญี่ปุ่นขุดอุโมงค์เก็บทองที่อินโด ไทย ฟิลิปปินส์รวมกว่า 2 ล้านตัน รวมทั้งการขนทองหลบหนีออกมาจากอเมริกา และนำมาซ่อนไว้ในแถบนี้ด้วย เราได้รับการบอกกล่าวเกี่ยวกับทองทั้งหมดที่เคยขุดค้นในประวัติศาสตร์ว่า มันมีขนาดที่พอดีกับหนึ่งหรือสองสระว่ายน้ำโอลิมปิกเท่านั้น แต่มันเป็นเรื่องโกหก ที่จริงแล้วมันมีมากกว่า 9 หรือ 10 เท่าในตลาดที่มีการซื้อขายอย่างเป็นทางการเสียอีก ส่วนใหญ่ของทองที่ไม่ได้ถูกควบคุมโดยมหาอำนาจตะวันตก มันจะที่ถูกกลบออกจากตลาดและถูกขึ้นบัญชีดำ มันถูกซุกซ่อนอยู่ในถ้ำหรือฝังอยู่ในเรือจมที่ด้านล่างของมหาสมุทร ทองคำจำนวนมากจากทั่วโลกเหล่านี้ รวมทั้งของเก่าแก่ตั้งแต่สมัยกษัตริย์รอโซโลมอน ที่เคยอยู่ในอังกฤษก็ถูกสเปนขโมยและนำมาซ่อนไว้ตามเกาะแก่งต่างๆ ในฟิลิปปินส์ มันเป็นทองที่จดทะเบียนขึ้นบัญชีดำกว่า 85% ของโลก ซึ่งขณะนี้อยู่ในเอเชีย ทุกอย่างในฉากหลังกำลังดำเนินไป ดังนั้นจึงมีทองคำจำนวนมากที่อาจทำให้เรากลับมาอยู่บนมาตรฐานทองคำที่เป็นสกุลเงินที่ผูกติดอยู่กับสิ่งที่มีค่าที่แท้จริง สมาคมลับแห่งเอเชีย Dragon Family 5 Dragon ร่วมกับราชวงศ์ในเอเชียและยุโรป 7 Crowns ต่างกำลังร่วมมือกันที่จะเปลื้อยนแปลงโลกใบนี้ให้ดีขึ้นในขณะนี้ครับ เรื่องราวของคุณปู่เป็นผู้อาวุโสสูงสุดของสมาคมลับแห่งเอเชีย Dragon Family ที่เสมือนเป็นจักรพรรดิที่สืบเชื้อสายจากราชวงศ์สุดท้ายที่ปกครองประเทศจีนตามกฎหมาย ท่านเป็นจักรพรรดิมังกรฟ้า 5 นิ้ว The Emperor's Five Toed Celestial Dragon ในปัจจุบันท่านเป็นผู้อาวุโสกที่ถือธงนำและการตัดสินใจสำหรับเรื่องที่สำคัญเหล่านี้ ทองคำหลายล้านเมตริกตันและสินทรัพย์จำนวนมหาศาลดังกล่าวนี้ มีวัตถุผู้เฒ่าชาวจีน Chinese Elder พวกเขาเป็นใครครับ และมีบทบาทต่อการรีเซ็ตโลกอย่างไรครับ Chinese Elder กับ Dragon Family คือคนกลุ่มเดียวกันใช่ไหมครับ ขอบคุณมากขอรับ ใช่ครับ มีความเกี่ยวกันพันอยู่ กลุ่ม Dragon Family ที่กระจัดกระจายหลังจากที่จักรพรรดิองค์สุดท้ายแห่งราชวงศ์ชิงถูกโค่นล้มโดยพรรคก๊กมินตั๋งภายใต้การนำของเจียงไคเชก และกลายเป็นพรรคปกครองสาธารณรัฐจีนในปัจจุบัน ขณะนั้นพระองค์มีญาติพี่น้องที่มีบุตรและหลานมากมาย ซึ่งต่างก็หลบหนีข้ามน้ำข้ามทะเลไป พร้อมกับขนทรัพย์สมบัติไปด้วย แต่ถูกปล้นแย่งชิงสมบัติระหว่างทาง ต้องแยกตัวกันไปคนละทิศทาง ในที่สุดเมื่อพวกเขารวบรวมและตั้งมั่นได้แล้ว จึงเรียกตัวเองว่า Dragon Family ซึ่งทั้งหมดมีถึง 5 สี มังกรขาว มังกรเขียว มังกรแดง มังกรเหลือง มังกรดำ ปัจจุบันเป็นสมาคมลับแห่งเอเชียที่ดำเนินการกันอยู่เบื้องหลังระหว่างครอบครัวเก่าแก่ภายในประเทศจีนและไต้หวัน ท่ามกลางความแตกแยกทางการเมืองของทั้งสองรัฐบาล โดยเฉพาะบทบาทเรื่องเกี่ยวกับทองคำและการปฏิรูประบบการเงินใหม่ ที่กำลังมีการตระเตรียมไว้สำหรับเปลื้อยนแปลงที่สำคัญ กลุ่ม Dragon Fam ได้รวมตัวกับราชวงศ์ของโลกทั้งตะวันออกกลางเอเชียและในยุโรป พวกเขาตกลงกันว่าจะก่อตั้งระบบใหม่ขึ้น หลังจากสงครามโลกครั้งที่สอง แต่ขณะนั้นมีผู้ที่มองเห็นผลประโยชน์ส่วนตัวมากเกินไป อาจทำให้ระบบเสียหาย มันจึงยังไม่เกิดขึ้น ผู้ที่ยกเรื่องนี้ขึ้นมาครั้งแรกคือ กลุ่มราชวงศ์หยวน โดยมีสัญญาร่วมกันกับสมาพันธ์ดวงดาวในมิติระดับสูง ผ่านการสื่อสารทางจิตร่างซันไฉในการเปลี่ยนแปลงโลกเพื่อพัฒนาและก้าวไปข้างหน้า สั่งให้พวกเขารวบรวมทองคำที่กระจัดกระจายไปในที่ต่างๆ กลับคืนมาก่อน เพื่อเตรียมการเข้าสู่โลกใหม่ ซึ่งจะมีการประชุมสหพันธ์อัลพาโอเมก้าและการประชุมย่อยทุกๆ 35 ปีในการวางโครงสร้างระบบใหม่หรือ Set Zero เพื่อให้กลไกการเปลี่ยนแปลงก้าวผ่านไปสู่จุดที่โลกต้องเข้าสู่ระบบสากลจักรวาลมากขึ้น มนุษย์จะต้องมีวิวัฒนาการเพื่อทำให้ทุกศาสนารวมพลังเป็นหนึ่งเดียวในที่สุด เมื่อเข้าสู่โลกยุคใหม่ผู้เฒ่าชาวจีนและย่าเฒ่าที่ยังมีชีวิตอยู่บางท่านเป็นเหรัญญิกเป็นนางสนมอยู่ในช่วงที่จักรวรรดิจีนเฟื่องฟู และบางท่านเสียชีวิตไปแล้วต้องเก็บร่างแช่แข็งหรือน้ำยา เพื่อรักษาร่างและ DNA บางส่วนไว้ใช้ในการยืนยันตัวตน ซึ่งขณะนี้ท่านเหล่านั้นได้ให้ฝากลูกหลานท่านทำหน้าที่ดูแลติดตามทรัพย์สมบัติที่กระจัดกระจายไปในอดีต โดยมีลูกหลานหลายคนที่เข้าไปแทรกแอทรงอยู่ในบอร์ดแบงก์ทั่วโลก เพื่อเตรียมการเปลี่ยนแปลงที่จะมาถึง เหล่าลูกหลานผู้อาวุโสต้องการที่จะนำทองคำที่กระจัดกระจายอยู่นอกระบบเข้าสู่ระบบเพิ่มเติม แต่ถูกพวกอิลิทอปฏิเสธอ้างงู้นนี่นั่น จนพวกเขาได้ตัดสินใจกันว่าจะต้องสร้างระบบขึ้นมาใหม่ แน่นอนว่าต้องฟันฝ่าปัญหาและอุปสรรคที่ขัดขวางอย่างมาก แต่ก็เพื่อเป็นการดัดหลังพวกอิลิทอเหล่านั้นให้ยอมจำนนไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง อเมริกาได้เข้ามาช่วยตอนญี่ปุ่นบุกจีน ทำดีกับจีนทุกอย่าง และพวกเขาได้ขอยืมทองคำของจีนไปส่วนหนึ่งขนใส่เรือรบเก้าลำเพื่อจัดหาทองคำทั่วโลกเพื่อรักษาอำนาจและค้ำค่าเงินดอลลาร์ พวกเขาได้มีการจัดตั้งธนาคารระหว่างประเทศในกรุงบาเซิล สวิตเซอร์แลนด์ เพื่อควบคุมธนาคารกลางทั้งหมด ทองคำของจีนเหล่านั้นส่วนมากได้ถูกจัดเก็บและซ่อนไว้ชั้นใต้ดินใต้ตึกแฝด WTC แต่พอถึงเวลาต้องคืนทองคำให้จีนตามสัญญาในปี 1998 พวกเขากลับปลอมแปลงเอกสารเพื่อบอกว่าพวกเขามีสิทธิในทรัพย์สินเหล่านั้น พวกเขาได้ทำการระเบิดตึกแฝดที่งอเพื่อจะทำลายหลักฐานเจตนาเบี้ยวหนี้ในปี 2001 และขนสมบัติหลบหนีออกไปก่อนที่ตึกแฝดถล่ม และนำไปซ่อนไว้ตามถ้ำตามเกาะต่างๆ ในเอเชียกว่า 85% โดย CIA ที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะที่อินโดไทยฟิลิปปินส์รวมกว่าหลายล้านตันหรือมากกว่า 9 หรือ 10 เท่าในตลาดที่มีการซื้อขายอย่างเป็นทางการ รวมทั้งทองคำและของเก่าแก่ตั้งแต่สมัยกษัตริย์รอโซโลมอนอีกด้วย เป็นทองคำที่ขึ้นทะเบียนอยู่ในบัญชีดำ ดังนั้นจึงมีำจำนวนมากที่อาจทำให้เรากลับมาอยู่บนมาตรฐานทองคำที่เป็นสกุลเงินที่ผูกติดอยู่กับมูลค่าค่าที่แท้จริงได้ Dragon Family เริ่มเป็นที่รู้จักอย่างเปิดเผยต่อสาธารณะจริงในช่วงในปี 2009 ในคดีที่กลายเป็นข่าวโด่งดังเกิดขึ้น ซึ่งในตอนนั้นนายนีล คีนันได้รับความไว้วางใจให้เป็นตัวแทนของกลุ่ม Dragon Family ในการติดตามตราสารที่ถูกขโมยไป เพื่อการตัดสินลงโทษและชำระค่าใช้จ่ายในหลายศาลพร้อมกับเรียกร้องให้มีการตรวจสอบการทุจริต การละเมิดสัญญาและละเมิดกฎหมายต่างประเทศ รวมทั้งการออกหมายจับ Federal Reserve ตามกฎหมายเหตุการณ์นั้นๆทำให้ผู้คนทั่วโลกให้ความสนใจว่าใครกันหนอที่เป็นเจ้าของสินทรัพย์มากมายถึงขนาดนี้สมาคมลับแห่งเอเชีย Dragon Family 5 Dragon ร่วมกับราชวงศ์ในเอเชียและยุโรป 7 Crowns ต่างกำลังร่วมมือกันที่จะเปลื่อยนแปลงโลกใบนี้ให้ดีขึ้น นำโดยจักรพรรดิมังกรฟ้า 5 นิ้วหรือคุณปู่ของเราได้ตัดสินใจปล่อยเงินกองทุน เพื่อสร้างโครงการด้านมนุษยธรรม อันมีหน่วยงานหลายฝ่ายเกี่ยวข้องทั่วโลก ท่านเป็นผู้อาวุโสคนสำคัญที่ถือธงนำรวมทั้งการตัดสินใจสำหรับเรื่องที่สำคัญเหล่านี้ เพื่อช่วยเหลือทั้ง 217 ประเทศในโลกเนื่องด้วยขณะนี้มีกฎหมายใหม่เพื่อยุติการปกครองแบบเผด็จการทางการเงินของระเบียบโลกเก่าเกิดขึ้นแล้วเหตุการณ์เหล่านี้ ได้กระตุ้นให้เกิดการก่อตั้งกลุ่ม BRICS Alliance ซึ่งมีเป้าหมายเพื่อฟื้นฟูระบบการเงินที่ได้รับการสนับสนุนด้วยทองคำ สินทรัพย์ เมื่อวันที่ 21 มีนาคม 2013 สนธิสัญญาทองคำได้รับการลงนามโดย 209 ประเทศตามที่เราทราบกันครับสำหรับอำนาจการตัดสินใจหลักนั้น มีเพียงไม่กี่ท่านที่สามารถกดปุ่มไฟเขียวได้กลุ่มผู้อาวุโสเหล่านี้ได้ร่วมกันลงมติ ตัดสินใจที่จะแบ่งปันและมอบรางวัลที่มีค่าแบ่งปันเป็นของขวัญสำหรับมอบให้มนุษยชาติทั้งโลก เพราะพวกเขารู้ดีว่าเมื่อถึงเวลาที่ต้องจากโลกนี้ไป ก็ไม่สามารถเอาสมบัติเหล่านี้ติดตัวไปได้นี่จึงเป็นวาระที่ทุกประเทศทั่วโลกจะได้รับโอกาสที่ดีงามเช่นนี้ในท้ายที่สุดนั่นเองครับ